ก็ไม่
Are you done?
Yeah.
Oh, I should take water.
Really?
Mom, hurry up! I wanna go
Where do you want to go, Jess?
to eat.
Look at Jessica, she's a very pretty girl.
What about me then?
You're a very pretty girl. I said a hundred times every day.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็เป็นมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็เป็น car boot sale แรกของข่อยเนาะพี่น้องอากาศก็หนาวเย็นเนาะติดลบสามองศาเนาะตอนนี้ก็สิบโมงแล้วพี่น้องอากาศข้างนอกเนาะอันนี้ก็มืดครึ้มไปด้วยหมอก ตอนนี้คนก็กำลังถ่าคิวพี่น้องถ่าคิวรถก็กำลังวืนวันวืนวันเข้ามื้อนี้ก็ถือว่า อันบ่หลายแฮงปานใดดอกพี่น้องคนก็บ่หลายแฮงปานใดกับพอให้ได้ซื้ออยู่ว่าซั่นซะประมาณสิบ ซาว สิบ สิบรถซาวรถนี่ล่ะพี่น้องประมาณสิบซาวรถนี่ล่ะบรรยากาศมื้อนี้ก็มืดพี่น้องเบิ่งหมอก แล้วก็ไอเนาะน้ำแข็ง น้ำแข็งเยอะแยะเลยเนาะน้ำแข็งอยู่นำอันอันนี้บ่แม่นหิมะเด้อพี่น้องอันนี้ก็เป็นแม่คะนิ้งเนาะแม่คะนิ้งในยอดหญ้าเนาะเบิ่งอันเป็ดมันก็เล่นน้ำอยู่เพิ่นเนาะพี่น้องก็มาถาเบิ่งเนาะว่าอันมันสิมันสิได้อิหยังบ่มื้อนี้เนาะหนาวหนาวลมออกปากห่วยๆนะกำลังย่างเข้ามาอยู่ในอันตลาดพี่น้องเข้ามาในตลาดตอนนี้เราก็กำลังจะถึงบ้านแล้ว หมอกลงจนบ่ายสามแล้วพี่น้องยังบ่ได้เซาลงอยู่ตอนนี้ก็บ่ายสามพอดีพี่น้องข้อยก็กลับมาตา car boot sale แล้วเนาะหนาวหนาวมื้อนี้ไอ้ติดลบสามองศาพี่น้องจนว่าสามสี่องศาเนาะจนว่าเที่ยง จนว่าเที่ยงพี่น้องก็ยังหนาวอยู่เนาะมื้อนี้บ่มีความรู้สึกเลยเนาะบ่มีความรู้สึกเลยแบบข้อยใส่ถุงมือสองชั้นข้อยใส่เสื้อสามชั้นเนาะเสื้ออัน jumper เนาะตัวนี้เป็น jumper นะพี่น้องหรือว่าเสื้อแขนยาวอะนะเสื้อแขนยาวแล้วก็ใส่เสื้ออันกันหนาวอีกตัวหนึงแล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวอีกตัวหนึงทับเนาะตัวหนาๆน่ะสามตัว ก็บ่อุ่นปานใดพี่น้องก็บ่อุ่นปานใดมื้อถุงเท้าใส่สองชั้นกางเกงใส่สองชั้นเนาะ ก็หนาวมื้ออื่นก็สิหนาวอีกมื้อนึงแต่ว่าอาทิตย์หน้าบ่ค่อยหนาวปานใดเนาะของที่ได้มามื้อนี้ก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ ข้อยก็ได้น้ำหอมมาสองขวดแล้วก็ <coughs> แล้วก็อันอิหยังล่ะ ได้เสื้อมาตัวหนึ่งพี่น้องบ่ได้หลายดอกซื้อของบ่ถึงสิบปอนด์ดอกก็แล้วก็ซื้ออันเขาควายบ่เขาควายหรือเขางัวนี่ล่ะอันมาสอง สองอันน่ะนะพี่น้องเป็นแนวกันหนังสือนะ อ่า stop book นี่ล่ะเขาเอิ้น วันนี้ก็ซื้ออีหยังอีก นี่ล่ะพี่น้องที่ข้อยซื้อเนาะพ่อหรือเจสสิกาแล้วก็เดมหอมมาสามขวด เดี๋ยวกัน มื้ออื่นวันอาทิตย์สิไป ซื้อของอีกเทื่อหนึงเดี๋ยวจังสิมารีวิวร่วมกันให้เบิ่งว่าสิได้หยังเนาะพี่น้องของก็บ่ค่อยมีหลายดอกพี่น้องค่ะสมมุติว่ามื้อนี้อัน บ่บ่มีหมอกลงเนี่ยสิอันสิคนมาขายหลายอยู่ ตอนแรกเขาว่ายี่สิบ ยี่สิบคันเอ่อ ก็ถือว่า หน้าหนาวนี่ก็ถือว่าคนมาขายหลายเติบอยู่นะพี่น้องแต่ว่าบ่มี บ่มื้อว่าสิถ่ายวิดีโอดอกพี่น้องแต่ว่ามื้อนั้นบ่มีความรู้สึกเลยนะข้อยก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะทั้งถือของหนักโน่นนี่นั่นฟ้าวซื้อพร้อมจังซี่เนาะก็เลยบ่ค่อยได้ของเอ่อได้ถ่ายวิดีโอหลายปานใดก็ถ่ายให้เบิ่งรวมๆเนาะพี่น้องว่าบรรยากาศยามหนาวเป็นจังไดคนเขาก็มาซื้อบ่ยาบ่ถอยพี่น้องคนมาซื้อก็อ่าปานนั้นคนมาขายก็ต่างคนต่างไปเนาะคันแม่นข้อยย้ายไปเมืองไทยก็คือสิฮอดคิดฮอดอัน อันตลาดอังกฤษอะนะพี่น้องมันมันมันม่วนดีนะมันม่วนมันมีของดีของอิหยังให้เราซื้อจังซี้เนาะ ข้อยซื้อ Calvin Klein มาแล้วก็อันแจ็คอิหยังวะ ไอ้เดี๋ยวจั่งสิมารีวิวให้เบิ่งพี่น้องว่าได้หยังมาแหน่เนาะนั่นล่ะมื้อนี้ก็หลังจากไปซื้อของแล้วข้อยก็แวะไปซื้อ อันแนวกินอยู่มาริสันเนาะก็เบิดร้อยกว่าอีกพี่น้องไอ้เฮาก็ต้องไปมื้อ เฮาต้องไปมื้อวันศุกร์ไอ้พฤหัสพี่น้องเฮาต้องไปช้อปปิ้งวันพฤหัส อยู่ไอ้เทสโก้เนาะก็เบิดหกสิบเจ็ดสิบนี่ล่ะก็ซื้อแบบบ่หลายเนาะเพราะว่าของของมันมีแล้วก็พวกของ ไอ้ สดข้อยก็แช่ในช่องฟรีซไว้เดี๋ยวข้อยก็สิเอามาใส่นะพี่น้องเพราะว่าเอาตุนไว้ตั้งแต่ไอ้ กันยาพฤศจิกาตั้งแต่พฤศจิกาพุ่นพี่น้อง ตุนไว้แต่พฤศจิกาพุ่นเดี๋ยวสิเอาม้วนน่ะมามามาใส่ให้มันเบิดเนาะมันก็เลยบ่ค่อยได้ซื้อหลายปานใดของก็ขึ้นราคาหลายพี่น้องของขึ้นราคาหลายขนาดเนาะ ขึ้นแบบเยอะมากนะพี่น้องจากไอ้จากปีที่แล้วจากก่อนสงครามก่อนจากก่อนไอ้ <coughs> ก่อนโควิดอะนะพี่น้อง นั่นล่ะเขาก็ยังบ่สำบายอยู่ล่ะแต่ว่าก็ยังไปอยู่แต่ว่าก็ถือว่าดีขึ้นเติบนะพี่น้องเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะมารายงานโตเนาะพี่น้องอัน อ่ามารายงานโตบัดหามีคนไอ้คิดฮอดพี่น้องบัดหามีคนคิดฮอดว่าอัน เอ่อเฮ็ดวิดีโอมาโดนโดนแล้วก็บ่ได้ไปตอบวิดีโอไผพี่น้องเมื่อยหลายเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องมีหยังดีๆสวยๆงามที่สิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ